ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้แอดต้อมแนะนำวิธีการทำต้มผักกาดดองหรือต้มเกี้ยมฉ่ายนะครับเพื่อนใส่กระดูกอ่อนนะครับทำอย่างไรให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมและก็ติดใจทุกคนในครอบครัวนะครับหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆไปทำขายก็ใช้สูตรนี้ทำรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการทำนะครับเพื่อนๆคอยติดตามไว้นะครับคลิป5นาทีเองนะครับดูสั้นๆนะครับแล้วก็จำง่ายด้วยนะครับเพื่อนๆเทคนิคการทำง่ายๆนะครับผมและก็อร่อยสำหรับต้มเกี้ยมฉ่ายกระดูกหมูอ่อนนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีส่วนของกระเทียมนะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับผมแล้วก็เกลือนะครับรากผักชีนะครับผมแล้วก็พริกไทยก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับอีกส่วนหนึ่งในถ้วยก็เอาไว้เจียวนะครับแล้วก็มีต้นหอมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีของ แม่กิมฮวยนะครับอันนี้คือเกี๊ยมฉ่ายแม่กิมฮวยนะครับแล้วก็ ผักกาดดองนะครับตานกพิราบขาวนะครับมีขายในตะกร้าสินค้าของผมนะครับผมก็จะใช้2อย่างผสมกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกระดูกหมูอ่อนนะครับเพื่อนๆประมาณ2เส้นนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็มาหั่นนะครับผมตามร่องของกระดูกเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับก็จะมี ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส น้ำมันงาและก็เหล้าจีนนะครับผมเพื่อนๆครับแล้วก็น้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับก่อนที่จะ หั่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะหั่นต้นหอมเป็นท่อนๆนะครับแล้วก็ส่วนของผักกาดดองนี่ครับ2อย่างมารวมกันนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นส่วนของเป็นกระป๋องนะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นแม่กิมฮวยนะครับทั้งสองยี่ห้อนี้สะอาดและอร่อยนะครับการันตีนะครับส่วนกระดูกหมูอ่อนนะครับพอล้างเสร็จก็หั่นตามร่องเป็นชิ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ กระเทียมและรากผักชีในถ้วยไม่ต้องไปโขลกไปสับอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนในถ้วยกระเทียมเมื่อสักครู่นะครับ ปอกเปลือกนะครับแล้วก็ ทุบแล้วก็สับไว้แล้วก็เอามาเจียวให้เหลืองกรอบแบบนี้นะครับขั้นตอนเจียวกระเทียมผมก็เคยแนะนำในคลิปต่างๆแล้วครับเข้าไปชมได้นะครับขั้นตอนต่อมาก็ใส่น้ำสะอาดสักครึ่งหม้อนะครับแล้วก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็เกลือลงไปนะครับเพื่อนๆพอน้ำเริ่มร้อนเริ่มเดือดเราก็ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปคนเลยนะครับผมปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเดือดเองนะครับเปิดไฟแรงไว้นะครับพอน้ำเดือดจัดๆเขาก็จะมีฟองขึ้นมานะครับช้อนฟองทิ้งนะครับ นี่ครับ นี่คือขั้นตอนนะครับการทำง่ายๆครับเพื่อนๆแนะนำพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานดูนะครับ แล้วจากนั้นพอหมูเริ่มใกล้จะ เรียกว่าใกล้จะนิ่มนะครับเพื่อนๆก็ใส่ส่วนของผักกาดดองลงไปนะครับใส่น้ำลงไปด้วยนะครับน้ำของผักกาดดองนะครับ เวลาเราหั่นแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับไม่ต้องไปล้างน้ำแล้วนะครับใส่ไป ทั้งน้ำเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็เปิดไฟแรงนะครับปล่อยให้เขาเดือดนะครับเปิดไฟแรงประมาณสัก10 นาทีนะครับผมนี่ครับแล้วจากนั้นก็ค่อยๆหรี่ไฟนะครับเป็นการตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆรอจน จะเรียกว่ารสชาติของผักกาดดองออกมานะครับแล้วก็กระดูกหมูเริ่มมีความอ่อนนะครับเนื้อของกระดูกหมูนะครับ นี่ครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ทยอยใส่ลงไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันงาและเหล้าจีนนะครับผมนะครับ นี่ครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะตักลงก็ชิมรสชาตินะครับตามที่เราชอบนะครับผม สำหรับต้มผักกาดดองหรือเกี๊ยมฉ่ายนี้ก็จะมีออก รสออกเปรี้ยวหน่อยนะครับเปรี้ยวของผักกาดดองเนาะแล้วก็มีความหวานนะครับแล้วก็มีความเค็มนะครับครบรสเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีความหอมของรากผักชีนะครับที่เราใส่ไปนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะตักขึ้นก็เอา ต้นหอมนะครับรองในชามนะครับแล้วก็ตักใส่เลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆจะโรยพริกไทยหน่อยก็ได้นะครับ สำหรับผมก็พอตักเสร็จก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวนะครับที่เตรียมไว้นะครับเพื่อนๆรับรองจะอร่อยติดใจทุกคนในครอบครัวเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเรียกว่าเป็น เมนูอาหารอันโอชะนะครับเพื่อนๆเวลาส่วนมากเวลาเราไป ซื้อตามร้านอาหารหรือว่าร้านข้าวแกงทั่วไปรสชาติจะไม่ถูกใจเราบางร้านก็จะมีรสชาติค่อนข้างที่จะจืดนะครับผมทำเองรับรองอร่อยและสะอาดนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆลองไปทำนะครับแล้วเพื่อนๆจะติดใจแล้วก็ชอบสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานไหมครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อม Channel ด้วยนะครับผมกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมวันไหนที่ ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่า ไปทานร้านอาหารที่ไหนก็จะแนะนำร้านอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับสูตรนี้อร่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับมาทานข้าวด้วยกันด้วย <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับ